สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุบุสุคนมาพอกับบ่าวเต้นจอมยุทธกินแซ่บอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้บ่าวเต้น อยากดังพี่น้อง อยากดัง
ปลาวายอยากน้ำ
มาอยู่กับน้องมิลินกินแซ่บครับผม ลูกสาวบ่าวเต้นเองพี่น้องมา ใส่สุดนอนละ <laughs> หนึ่งดังหมูพี่น้องหนึ่ง
<laughs>
หนึ่งดังหมูพี่น้อง <laughs> โอ้บ่ยากเว้ย มาพี่น้องกับข้าวเหนียว ซอยข้าจานนี่แหละพี่น้องโอ้ หมูมีเขียงไม่ได้เตรียมไว้ นี่ เอาซอยอย่างสี่ก่อน คำแรกพี่น้องซิมก่อน
แม่มันแกงไปอ่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วพ่อถ่ายคลิปแล้วพอดี
นี่พี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ดซ้ำๆมาพี่น้องคำแรกแหกมันครับปังๆดังๆคือดังหมูเด้อพี่น้องเด้อ
มัน
อืมจะเฮ็ดลูก
ข้าวเหนียวพี่น้อง
กินกับมันไก่
อยากกินมาลูก ตามมา
ปลาวายอยากน้ำ กินกับมันไก่
น้องมิลินกินข้าวมันไก่แซ่บๆพี่น้อง
แซ่บปะ พ่อกับลูก
อยู่กับลูกสาวพี่น้อง อยากกินข้าวน้ำพลอย เอาดังมันด้วยนี่พี่น้อง ได้เวลาแล้วได้เวลาบ่าวเต้น อยากดังแล้วพี่น้อง มัน กรุบกรุบไต แซ่บมากเอาไปลูก
มีเฮ็ด
แซ่บมากบ่นั่น แซ่บมาก
แซ่บมาก
<laughs> ให้ดังคือดังหมูเด้อพี่น้องเด้อมา
ไม่ยังงัวบ่ โอ้ my god
ดังแท้ ดังดังดังนะนั่นละ ดังหมู เมื่อบ่ลง นี่ จิ้มซีฟู้ดซ้ำๆ
ใจบ่ได้ เจ็บป่ะ ไม่ใจบ่ได้
ต่วยกับซีฟู้ด อื้อหือ อื้อหือ เอา
ชู
อื้อหือ อื้อหือ
พอแล้วก็ดีหรอก
จุ่มลงสุด อื้อหือ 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 ซูชิดังหมูพี่น้อง ซูชิอีสานครับผม เอา คำสุดท้ายแล้ว มาพี่น้อง คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องก็แล้วครับ จัดไป อื้อหือ อื้อหือ
ริน มิลินไปลาพี่น้องเร็ว
คลิปนี้บ่าวเต้นขอตัวลาไปก่อนพี่น้อง จังใดก็ฝากติดตามรับชมเมนูต่อไปสิเป็นเมนูอิหยัง ฝากติดตามบ่าวเต้นไว้เรื่อยๆครับผม ไปแล้วครับผม แซ่บมาก บาย